นะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นมา บ่ได้ขึ้นมาสองสามมื้อ ใหญ่ยาวปะหัวเบิดแล้วนี่เฮ้ย ผักกูด ยอดอ่อนๆพี่น้อง มาเด้อคลิปนี้สิพาหักรวบหักรวบเด้อเพราะผักกูดพอดีรวบหักรวบเลยจ้ะ มามาช่วยกันหัก นั่งยากพี่น้องเอ้ยโอ้นะว้าย โอ้ อ่อนกรอบคัก อ่อนกรอบคักพี่น้อง ว้าย ว้ายคลิปนี้ค่อยกะ ม้วนอีกแล้ว ม้วนอีกแล้วผักกูดพอดีหักกำทั้งกอเลยโอ้เอาตำหุ่งมานั่งกินเลยพี่น้อง <laughs> เออ เออ กองไว้กองไว้นี่ละเฮาโอ้ หลายคัก เอ้ยกอนี่ก็ได้ หักม้วนอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อเอ้ย เอาพอดีเบิ่งค่อยหักผักกูดแบบมันๆก็ได้เบิ่งเอา เออ มันสะใจนี่เออ สิห้าวเอาห้าวได้คลิปนี่เออ ห้าวเอาห้าวเอาเลยกำทื่นกำทื่นมันนะพี่น้องเออมันน้อยอยู่ อันนี้ดิ เออ เออ กองไว้นี่ก่อนจังมาเอาทางนี้ก็ได้โอ้โอ้คานก่อนพี่น้องคานก่อนเออ เออ โอ้ มาได้ไหมมาหักกำหวบกำหวบเอาน้ำคือข่อยเนี่ย หวด โพดโพโพดโพเลยพี่น้องเอ้ย หลายครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอเรารอจังหวะที่เรารวบกอได้แบบ มันๆเนาะ นั่นแหละข่อยอยากให้มันยาวสำนี้พี่น้องจะหักรวบกอได้ มามาหักต่อ หักทื่นหักทื่นเลย เออ ข่อยกระถ่ายมันยาวนี่ละข่อยจังหักหวบกอชุมเจ้าเบิ่งได้ คลิปที่แล้วข่อยมันใหญ่บ่เสมอกันข่อยเลยหักหวบกอบ่ได้ โอ้ เก็บประวัติประวัติพี่น้องเอ้ย ดงผักกูดซัดๆนี่เห็นบ่เนี่ยยอดแสงบ่ ย้อนแสงบ่จ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ย อุ้ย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 โพดโพดบักโมบักแตง อีพ่ออีแม่เอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ยพอดีหักรวบหักรวบเลยแหละ เอ้ย เอาข่อยพาสุเจ้าโซเวซะก่อนเด้อแล้วจังสิหัก เออข่อยก็เว้าดุข่อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ อ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้ มีแต่ยอดอ่อนๆ บัวรั่วบัวรั่ว หลายคัก เอามาซอยข่อยฮักได้บาทนี่เอออยากเบิ่งข่อยรวบแบบ รวบทั้งกอแบบมันๆน่ะเออนี่มันพอดีกำรวบกำรวบแล้วนี่เอ้ย มามามาซอยข่อยฮักนี่ หวานอ่อนคัก โอ้คลิปนี้ก็ได้พี่น้องข่อยพาก ข่อยขอพากหน่อยเด้อ สะอ่อนแล้วมันโพดมันโพยนี่แหละเออ แบบพอดีฮักพอดีฮักนี่ เออเอาตำหุงมานั่งกิน นี่เออ คุณน่ะบรรยากาศก็ได้ เดี๋ยวเด้อรถมาเด้อพี่น้องเด้อ รถก็มาพี่น้องเอ้ยรถมารถมา เออ คุณน่ะ ว้ายผู้เด็กเบิ่งแบบสะใจก็มาเบิ่งเพ เอาเบิ่งคลิปนี้ละสะใจชุมเจ้าคักละบัดนี้ เออ คลิปก่อนๆนะข่อยอัน นั่นจะซื้อพี่น้องข่อยถ่ายมันยาวสำนี่ข่อยจังฮักได้มันจังงามเออ โก้ข่อยเจียนเก็บผักกูดอันงวดที่แล้วนะมันยังขอดขอดอยู่ เอาเอาเอาสิบ่เว้าไร นี่ฮะเดี๋ยวสึกได้ <laughs> ด่ารถใครอยากด่าข่อยก็ด่ารถ ย้อนมันเว้าลายนี่แหละอืม เกินคำบรรยายเอาข่อยนั่งทับก็มีพี่น้อง เอาสะใจชมเจ้าคลิปเนี่ยเขาจะเอาให้คักๆเฮ้ย ปวดอยากคักนำก็มาทำไมเออมาฮักนำข่อยเออเอาทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อน เอาเอามามามาหวกข่อยนี่เออ โอ้ย ว้าย งามโพดงามโพยพี่น้อง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย กองไว้ กองไว้ซะก่อน โอ้ยอ่อนขาก้อนเนี่ย ถึกฝนพี่น้องถึกฝน โอ้ย เออ เออโอ้รองเท้าเปียกคักพี่น้องเลยเปียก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  เออ เอ้ย เอา มาเบิ่งเอาคลิปนี่ มันบ่มันก็ได้ พุ่นน่ะโกนก็ได้โอ้ยการใหญ่คักพี่น้องการหนึ่งการหนึ่ง ค่อยสะอ่อน มันเอาไว้ให้มันใหญ่ซะพี่น้อย ตำหุ่งมานั่งกินพี่น้อง โอ้ย เอากองไว้ก่อน โอ้ยมันโพดมันโพทั้งพุ่นกับพ่อทั้งพุ่นมาเนี่ย โอ้ยข้ามน้ำไปข้ามน้ำมาเนาะ อ่อนซ้อนน้ำค่อยบ่เนี่ย โอ้ย โอ้ จะล่มหัวปักกระเทียมพี่น้อง เอ้ย เอา หักมันพอยัง หักมันพอไหมคลิปนี้เรา เออ ไปถ่านะนี่ละถ่ายพักมันออกซะก่อนแล้วก็สิมาหักมันมันในสมเจ้าเบิ้ง เออคลิปนี้ละ เอออันน้อย เออ ถ่ายพักมันยาวสำเนียงแต่งรวบได้พี่น้องเออแต่งหักรวบกอ มันมันเนี่ยนี่แหละสะใจยัง สะใจสมเจ้ายัง เอ้ย แต่กอแบบอุดมสมบูรณ์ครับ โอ้ย โอ้ย กราบกราบกราบ หักทื่นหักทื่นกองไว้ก่อนพี่น้อง โอ้คานคาน คานกินโกะกินกล้วย โอ้ไม้ทิ่มตา โอ้ย อ่อนคักอ่อนเนี่ย ว้ายอ่อนอ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวจะข้ามไปพุ่น เก็บไปขายเขาก็ <laughs> เขาอยากซื้อเขาอยากซื้อคนก็จะขาย เออ เฮ้ยเด้ ขอซื้อพักน้ำกันมาเนี่ยว่า ผู้นึงไปเก็บ ม้วนจะม้วนเชลของฟรีนะพี่น้อง โอ้รองเท้าเปียกพี่น้อง รองเท้าเปียกรองเท้าเปียก ดอนเดียวเรือกินพี่น้อง เดี๋ยวมาซ่อมเนี่ยงานไปเขา ซ่อมเอาน้ำ อู้ แต่การใหญ่นะพี่น้องเออการหนึ่งการหนึ่ง เอาขอตัวเก็บอันพักใส่ถุงก่อนพี่น้อง เก็บมัน เก็บมันไปอะค่ะ เออดอนเดียว เสียวสะท้านเลย เออ กอหนึ่งกอหนึ่ง เก็บไปเขาอยากซื้อก็จะไปให้เขานี่ละ เอ้ยได้โอนเงินมาให้กันข่อยก็จะโอนคืนเขาซะดอก เก็บฟรีป่านพักให้สิมาซื้อกันอยู่ เออข่อยก็อยากให้ทางบ้านเขากินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิเก็บไปดองน้ำแน่ละคลิปนี้ก็ได้ เออ มันสิบ่ได้ขึ้นมาได้เนี่ยมันใหญ่ปะเบิดแล้วเนี่ย เออ ดอนเดียว เสียวสถานเลย อันบอกมันก่อน ไปไปไป โอ้ยยังไงน้อย ไปพี่น้องพอแล้วดอนเดียวเสียวสถาน สถานทั้งป่าเลยเฮา ให้นิดหน่อยมันจะขึ้นเต็มหมดเลยนะมันเดี๋ยวเขาก็มาถากทิม เออ โอ้ยพอแล้วพี่น้องเอ้ย พอแล้วพอแล้ว โอ้โอ้หัว หัวปลากระเทียมลงนี่ซะแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิพอสิพอมันครับม้วนไปหน้าเต็กนะ พี่น้อง โอ้ย เราจะทำเป็นสองคลิปสามคลิปเลยนะวันนี้นี่อันนี้เราเก็บเมื่อกี้ดอนเมื่อกี้อันนี้อีกดอนหนึ่งนะเพื่อนๆนี่อีกดอนหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำต่ออีกคลิปหนึ่งจะทำหลายคลิปไปเลยวันนี้เพราะว่าอะไร เดี๋ยวถ้าเรามางวดหน้ามันจะแก่หมดเดี๋ยวเราเก็บไม่ได้เนาะเออขอตัวเก็บเป็นทำเป็นสองคลิปสามคลิปติดติดกันเลยนะเพื่อนๆเออมันมันไปยะค่ะเออหักแบบมันๆเลย สองสามคลิปนี่พี่น้องเอ้ยมันพอดีหักพอดีหักเนาะมาถ้าแม่มาซอยคอยหักเออคอยก็เมื่อยเลย <laughs> ไปขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดต่ออีกคลิปนึงขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเคาะมากระดิ่งให้แน่เออ มาที่ได้มีกำลังใจเห็ดคลิป เวลาคอยลงคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือน ทุกคนเนาะจ้ะมามามาอันนี้คลิปที่สองที่สามเด้อมื้อนี้เด้อ มาซอยข่อยเด้อ ซอยข่อยฮักเด้อบัดนี้ข่อยเมื่อย <laughs> ข่อยเมื่อยข่อยข่อยบ่มีปัญญาแล้วข่อยคานเลยพี่น้องเอ้ยข่อยเมื่อย